Hi สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ O Hi O Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาอัปเดตข่าวสารในวงการมือถือนะครับโดยวันนี้นะผมจะมาพูดถึงสเปคอย่างเป็นทางการของ Google Pixel 7a นะครับ มือถือน้องเล็กสีสันสดใสอัปเกรดด้วยกล้องใหม่ หกสิบสี่ เมกะพิกเซล ได้ชิปตัวท็อปนะฮะ ในราคาราว หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูข้อมูลทั้งหมดนะครับ ฝากท่านผู้ชมนะครับ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปฟังข้อมูลกันเลยครับ ไป Pixel เจ็ดเอ นะฮะได้เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วในงาน Google Input Output สองพันยี่สิบสาม นะครับ การกลับมาของน้องเล็กในครั้งนี้นะฮะให้สเปคที่ดีกว่าครั้งที่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นจอแสดงผลที่ไหลลื่น และชุดกล้องใหม่ที่มีความละเอียดที่ดีกว่าเดิม มีตัวเลือกสีสันมากมายนะฮะ แต่แน่นอนนะครับว่าเมื่อมีการอัปเดตมากมายขนาดนี้นะครับ ราคาก็ต้องเพิ่มขึ้นเช่นกันนะครับ โดยเปิดราคาในสหรัฐนะครับจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ราคานี้ยังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มนะฮะ Pixel เจ็ดเอ นะฮะมาในดีไซน์ที่ล้อมาจากตัวเครื่องของรุ่นพี่ที่เปิดตัวไปเมื่อปีที่แล้วเป๊ะๆเลยนะครับ ฝาหลังนะฮะใช้วัสดุพลาสติกแวววาวเล่นกับแสง มีความโค้งมนเล็กน้อย ขอบเฟรมตัวเครื่องและโมดูลกล้องใช้วัสดุอลูมิเนียมขัดด้านดูหรูหรานะฮะ นอกจากนี้นะฮะยังได้รับการรับรองมาตรฐานทนน้ำทนฝุ่นระดับ ไอ พี หกสิบเจ็ด อีกด้วยนะครับ มาดูต่อกันที่หน้าจอนะฮะสำหรับหน้าจอแสดงผลของ Pixel เจ็ดเอ นะครับจะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดหนึ่ง นิ้วเท่าเดิมนะฮะ โดยภายในหน้าจอนะครับผมจะเป็น โอ แอล อี ดี นะครับ ความละเอียด Full เอช ดี Plus ได้รับการอัปเกรด refresh rate นะครับจากเดิมที่ หกสิบ เฮิรตซ์นะครับ ปรับขึ้นเป็น เก้าสิบ เฮิรตซ์ รองรับการแสดงผลแบบ เอช ดี อาร์ ส่วนวัสดุกระจกนะครับผมยังเป็น Corning Gorilla Glass สาม นะครับ ซึ่งเป็นกระจกแบบ สองจุดห้า ดี ที่มาพร้อมกับกล้องหน้าแบบเจาะรูเหมือนเดิมนะครับสำหรับด้านประสิทธิภาพสำหรับในรุ่นนี้นะครับได้ยกระดับให้เทียบเท่ากับ สอง รุ่นพี่นะฮะด้วยการใช้ชิปเซตตัวท็อปอย่าง Google Tensor G สอง พ่วงด้วยชิปรักษาความปลอดภัยระดับสูง Titan เอ็ม สอง ประกบคู่มากับแรมแบบ แอล พี ดี อาร์ ไฟว์ ขนาด แปด กิกะไบต์ มาพร้อมกับรอมแบบ ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ สำหรับแบตเตอรี่นะฮะให้ความจุแบตเตอรี่มาอยู่ที่ สี่พันสามร้อยแปดสิบห้า มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไวสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบ วัตต์ นอกจากนี้นะครับผมยังรองรับการชาร์จแบบไร้สายที่ความเร็ว สิบแปด วัตต์อีกด้วยนะครับ ส่วนจุดขายหลักอย่างกล้องถ่ายภาพนั่นก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้นะครับผมได้ยกเครื่องเซ็นเซอร์ใหม่ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้องหลัง สอง ตัวนะฮะที่ได้อัปเกรดเป็นความละเอียด หกสิบสี่ เมกะพิกเซล เซ็นเซอร์ใหญ่กว่ารุ่นเดิม เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ มาพร้อมกันสั่น โอ เอส กล้อง ultra wide นะผมความละเอียด สิบสาม เมกะพิกเซล ส่วนกล้องหน้าก็ได้เซ็นเซอร์ที่ความละเอียดสูงขึ้นเป็น สิบสาม เมกะพิกเซลนะฮะ และแน่นอนว่าเมื่อใช้ชิป Google Tensor G สอง จะทำให้สมาร์ทโฟนรุ่นนี้นะฮะยังคงความเก่งกาจด้านการถ่ายภาพ สามารถเพิ่มพลังประมวลผลให้กับกล้องผ่าน เอ ไอ ได้แบบครบๆ ซึ่งทำงานได้ไม่แพ้รุ่นพี่นะครับ มาพร้อมกับฟีเจอร์เด่นที่น่าสนใจดังนี้นะฮะ ฟีเจอร์แรกนะครับผมนั่นก็คือ Super Res Zoom นะครับ ซูมดิจิตอลรายละเอียดคมชัดได้สูงกว่าเดิมเป็น แปด เท่านะครับ ซึ่งจากเดิมเนี่ยทำได้ เจ็ด เท่านะฮะ Real Tone นะฮะ ถ่ายภาพสีผิวบุคคลได้เที่ยงตรงราวกับกล้องโปรนะครับ ครอบคลุมทุกสีผิวนะครับ ฟีเจอร์ต่อมานะผมคือ Night Sight นะครับรีดแสงในขณะถ่ายภาพกลางคืนนะครับ ให้สวยยิ่งกว่าเดิมถึง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ฟีเจอร์ต่อมานะครับคือ Photo Unblur นะฮะ เป็นการลดการเบลอของรูปภาพนะครับ ไม่ว่าจะสั่นไหวขนาดไหนเนี่ย ภาพก็ยังคมชัดอยู่นะครับ และฟีเจอร์สุดท้ายนะผมนั่นก็คือ Magic Eraser นะครับ ลบวัตถุที่ไม่พึงประสงค์ในฉาก โดยการแตะนิ้วเพียงครั้งเดียวนะฮะสำหรับสเปคอื่นนะครับผมก็จะมีการเชื่อมต่อนะครับ ตัวเครื่องรองรับ ห้าจี นะครับ Wi-Fi เนี่ยรองรับ Wi-Fi หก อี นะครับ Bluetooth ห้าจุดสาม มี เอ็น เอฟ ซี นะครับ พอร์ตการเชื่อมต่อจะเป็น ยู เอส บี Type C เวอร์ชัน สามจุดสอง นะครับ ระบบเสียงนะครับผมมาพร้อมกับลำโพงคู่แบบสเตอริโอนะฮะสำหรับเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือจะอยู่ที่บริเวณใต้หน้าจอนะครับสำหรับระบบปฏิบัติการนะครับ แน่นอนว่ามาพร้อมกับ Android เวอร์ชัน สิบสาม นะครับ และได้อัปเดตซอฟต์แวร์นานถึง ห้า ปีนะครับ สำหรับราคาแล้วก็วันวางจำหน่ายของ Pixel เจ็ดเอ นะครับ ซึ่งเปิดตัวมาในรุ่นความจุเดียวนะครับผมนั่นก็คือ RAM แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ นะครับ และตัวเครื่องนะครับมีสีให้เลือกทั้งหมด สี่ สีด้วยกันนะครับ ได้แก่ Snow Charcoal Sea แล้วก็ Coral นะครับ ซึ่งเปิดขายแล้วนะครับใน Google Store นะครับ ส่วนราคาที่เปิดตัวมานะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ราคานี้ยังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ และตอนนี้นะฮะตัวเครื่องก็ได้เปิดวางขายเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ส่วนในบ้านเรานะครับผมก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะมาทำตลาดนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับก็ต้องหาตามร้านหิ้วเหมือนเดิมนะฮะ นี่ก็เป็นสเปคอย่างเป็นทางการนะครับของ Google Pixel เจ็ดเอ นะครับ มือถือ Pure Android จาก Google นะฮะสำหรับ อี พี นี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้อัปเดตข่าวสารกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย